โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Magic กันอีกเช่นเคยเนาะหรือเกมถังซานภาคหนึ่งนะครับนะที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะแล้วก็ต้องขอย้ำนะครับว่าตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่เซิร์ฟแท้แล้วกันนะครับนะผมจะย้ำทุกคลิปแล้วกันเพื่อให้เพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยได้เข้าใจตรงกันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่มของ Soul Land Magic นะครับเนาะกำลังโพสต์กันว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีวงแหวนล้านปีหรือเปล่าหรือว่าเป็นวงแหวน100 ปีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็คราวนี้เนี่ยผมก็เลยมานั่งดูคลิปวิดีโอเปิดตัวนะครับที่มันเป็นวิดีโอของจูจูชิงนั่นเองนะครับสังเกตนะครับคลิปวิดีโอจูจูชิงนะครับเนี่ยสังเกตอันนี้มันเป็นร่างเทพสองร่างเทพใช่ไหมครับอันนี้เป็นร่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยสังเกตครับสังเกตไหมมันจะมีวงแหวนครับวงแหวนของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นวงแหวนที่มันเป็นเหมือนแบบสีขาวๆทองๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นวงแหวน100 ปีเนี่ยมันจะไม่มีขีดตรงนี้เว้ย อันนี้คือวงแหวนล้านปีนะครับเนี่ยไอ้เส้นๆเนี่ยที่มันเป็นขอบๆเนี่ยแล้วก็พอเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีร่างเทพนะครับร่างเทพ2ที่มันเป็นตัวของแบบการใช้ skill แบบเวอร์ๆแบบนี้เลยเห็นไหมนะครับแบบนี้เลยดูดินะครับดูดิ เป็นไงอันนี้เป็นวงแหวนล้านปีนะครับนะแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยน่าจะมีวงแหวนล้านปีเหมือนกันเพราะว่าของผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะว่าผมได้ถามทางแอดมินไปแล้วนะครับแอดมินบอกว่าตัวเกม Soul Land Magic เนี่ยนะครับเขาจะอัปเดต patch เนี่ยเป็น patch ล่าสุดพร้อมกับเซิร์ฟเวอร์จีนเลยเพราะฉะนั้นนะครับตัวละครเนี่ย120 ตัวบวกกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะมาพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับเนาะแสดงว่าพวกปักเป้ามู่ไปนะครับหอกสมุดอาอินโหลเกาน่าจะเก่งแบบต้นๆของเซิร์ฟเวอร์แน่นอนแล้วก็ตัวของวงแหวนล้านปีเนี่ยนะครับถ้ามันเข้ามาในเซิร์ฟนี้มันจะมาแบบในส่วนของอีเวนต์หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางคนก็เห็นตัวที่มันเป็นกิจกรรมใช่ไหมครับที่มันมีการเขียนไว้เนาะอาจจะมาพร้อมกิจกรรมด้วยนะครับเนาะบางอันเนี่ยอาจจะมาขายเป็นกิจกรรมด้วยแต่ว่าถ้าสมมุติเขาไม่ได้กักการฟาร์มวงแหวนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลอันนี้มาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ข้อมูลนี้เนี่ยนะครับผมเห็นเพื่อนๆเนี่ยแชร์กันในกลุ่มนะเป็นคุณเสกนะครับที่เคยเล่นเกม ไอตัวโซแลนเนี่ยนะครับมาก่อนเราแล้วนั่นเองครับนะสังเกตว่าเขาเอามาแชร์เนี่ยนะครับ การที่จะฟาร์มวงแหวนล้านปีได้ครับด่านวงแหวนเราต้องด่าน 46,793 ซึ่งเซิร์ฟไทยก่อนที่จะปิดเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ 40,000 ด่านมั้งนะผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นใครอยากฟาร์มวงแหวนได้แบบ dungeon วงแหวนเนี่ยนะครับนะแล้วก็เอ้ยเราอยากฟาร์มวงแหวนล้านปีว่าดันด่านให้ถึง 46,000 นะครับนะน่าจะมีโอกาสเจอวงแหวนล้านปีแล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็อีกยาวเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมเคยดันด่านถึงประมาณด่าน 4,000 ด่าน 4,000 นะครับนะแล้วก็มีสุลต่านของเซิร์ฟเวอร์1กับเซิร์ฟเวอร์2มั้งนะครับเขาดันด่านได้ถึงประมาณด่าน 40,000 มั้งนะครับก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะปิดอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจะฟาร์มกันยาวๆเอาตรงๆนะเกมนี้นะครับ ไอตัวเกม Soul Land เนี่ยภาคหนึ่งหรือว่าถังซานภาคหนึ่งเนี่ยเป็นเกมดูดพลังชีวิตอย่างหนึ่งคือมึงนั่งฟาร์มวงแหวนกันทั้งวันเลยมันจะมี 2 แบบให้ฟาร์มฟาร์มวงแหวนกับฟาร์มกระดูกเว้ยเรียกได้ว่าแม่งใช้เวลาเป็นวันในการเล่นน่ะแล้วก็คนก็แบบเฮ้ยสนุกตอนช่วงที่มันฟาร์มวงแหวนน่ะมันสนุกมากเว้ยกับฟาร์มกระดูกใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังๆมันอัปเดตไม่ค่อยดีหมายถึงเซิร์ฟเก่าอะนะมันอัปเดตแต่โปรโมชั่นเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเอาแต่โปรโมชั่นเติมเงินดูดเงินมาใช่ไหมแต่ว่าโปรโมชั่นที่ คนธรรมดาสามารถเล่นได้อะนะครับไอ้พวกกิจกรรมดอกไม้กิจกรรมอะไรที่ผมจำได้ที่มันดีๆอ่ะเขาไม่ค่อยเอาเข้ามาแล้วมันก็เลยแบบว่าซาซาไปแล้วมันก็ได้มีการปิดตัวไปเพราะฉะนั้นเซิร์ฟนี้ต้องขอย้ำนะครับว่าอาจจะไม่ใช่เซิร์ฟแท้แต่ก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเขาจะบริหารจัดการดีแค่ไหนเพราะว่าถ้าตามที่เขาพูดมาแล้วกันนะครับตามที่เขาพูดมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวเกมนี้สายฟรีอยู่ได้แจกเยอะแน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าหลายๆคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเติมเยอะแน่นอนเขาก็บอกว่าไม่ต้องเติมเยอะก็ได้นะครับสายฟรีอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะครับหลักๆคือถ้าใครอยากฟาร์มวงแหวนล้านปีนะครับเราต้องมานั่งฟาร์มด่านวงแหวนจนถึงด่าน 46,000 แล้วก็ฟาร์มกระดูกวิญญาณเนี่ยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโอ้โห นะฮะไกลอยู่อะประมาณด่าน 15 หรือเปล่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณด่าน 15 มั้งถึงจะมีโอกาสออกกระดูกวิญญาณสีแดงจำไม่ได้แล้วนานมากนะครับแล้วก็ข้อมูลนี้อย่างที่บอกครับคือผมเอามาจากกลุ่มofficial ของเกม Soul Land Magic นะครับก็คือกลุ่มนี้นะนี่ครับกลุ่มนี้นะครับนี่นะเนี่ย Soul Land Magic นะครับเป็นกลุ่มเปิดสาธารณะแล้วก็ข้อมูลนี้นะครับผมได้มาจากโพสต์นี้นี่ครับเขามีการถามกันว่ามันคือวงแหวน100 ปีหรือล้านปีนะครับแล้วผมก็ไปอ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็เจอคุณเสกถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คลิปไหนวะนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้นะ คุณเสกนี่ครับคุณเสกเนี่ยผมจำได้เลยนะเป็นคนที่เล่นแบบว่า Soul Land ตั้งแต่ปีก่อนนะครับนะเล่นอยู่เกมเดียวเลยแล้วก็ ตัว Soul Land ภาคหนึ่งเนี่ยปิดตัวไปเขาก็สร้างกลุ่มนะครับ ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนกันอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากถามหาข้อมูลอะไรเนี่ยนะผมว่าคุณเสกน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในแบบประเทศไทยตอนนี้แล้วเพราะว่าปัจจุบันเขาก็ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็ยังเล่นเซิร์ฟจีนอยู่ไม่ว่าเกมจะปิดไปแล้วก็ไปหาเล่นเซิร์ฟจีนสร้างกลุ่มเล่นด้วยเหมือนจะมีกลุ่มไลน์ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะครับนะเพราะว่าตอนที่ปิดตัวเกมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่ามานั่งดูเกมดูอะไรแล้วแต่ว่าคุณเสกก็เหมือนจะแบบว่ามาทำข้อมูลทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นก็นี่แหละนะครับนะเต็งหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไทยในตอนนี้แล้วกันหลักๆก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยผมอ้างอิงมาจากคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับไม่ได้เอามาจากตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้แบบติดตามเกม Soul Land ภาคหนึ่งจากเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ